สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to ช่อง Iris Patcha Channel แล้ววันนี้นะคะ Iris ก็จะมาทำ Honey Jelly ก็คือแบบว่าตอนนี้ก็ฮิตอยู่ในเกาหลีมากนะคะ แล้วเราก็รู้ว่าแบบอยากรู้นะคะว่าแบบรสชาติเป็นไงนะคะเลยเราก็จะมาทำดูนะ อย่างนี้เราไปดูกันเลยนะคะว่าทำไงเพราะว่าตอนนี้ตื่นเต้นมากอันนี้นะคะ Honey Jelly เราก็เริ่มกับจากหลอดเนาะ เราจะเอาไปแช่ฟรีซแล้วค่ะ
นี่เป็นน้ำผึ้ง original เลยนะ
นี่เป็นน้ำผึ้ง original เลยนะเพื่อนทุกคน
ไม่ได้ผสมอะไร ตั้งไว้หน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะคะว่า Honey Jelly จะสำเร็จไหม นี่นะคะวันต่อมาแล้วนะคะ ก็เป็น Honey Jelly แล้วนะคะ นี่ใสมากเลยค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองบีบดูนะคะว่ามันจะ work หรือเปล่า
อร่อยไหม
อร่อย work ด้วย
work ด้วยเหรอ มา
ต่อไปนะคะก็จะเป็นตาป๊านะ
อร่อยอ่ะ
นะคะทุกคนแบบตอนแรกก็นึกว่ามันจะเป็นเยลลี่ได้ไงแต่ว่า มันเป็นเยลลี่ได้ แปลกมากค่ะทุกคนก็แบบว่าอร่อยมาก work นะคะคือถ้าใครอยากทำตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็บอกคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าได้หรือเปล่า เพราะว่ามันง่ายมากจริงๆแล้วแบบแค่นี้ได้เยลลี่มาแล้วบ๊ายบายงั้นวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย